แมนยูลิเวอร์พูลทีมแจ็คสันหวัง พร้อมใจแถลง ทำเอาดราม่าสนั่นเลยทีเดียวสำหรับกรณีพิมรี่พายออกมาไลฟ์ขายบัตรฟุตบอลลิเวอร์พูลแมนยูที่จะลงแข่งในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งพิมรี่พายอ้างว่าลูกค้าที่ซื้อบัตรนั้นจะได้ลุ้นร่วมกินข้าวกับนักเตะทั้งสองทีม รวมไปถึงศิลปินสุดหล่ออย่างแจ็คสันหวัง ที่จะมาร่วมแสดงมินิคอนเสิร์ตเปิดการแข่งขันด้วย ต่อมาทางด้านของวินิตเลิศรัตนชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเฟสแอร์เฟสติวัลได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อชี้แจงว่าพิมรี่พายขายตั๋วที่ได้มาจากการดึงกลับมาจากโควต้าต่างประเทศและซื้อล็อตใหญ่ทำให้ไม่มีการจำกัดโควต้าพร้อมยืนยันว่าไม่มีการจำหน่ายบัตรรับประทานอาหารล่าสุดทางด้านของลิเวอร์พูลแมนยูและทีมของแจ็คสันหวังได้พร้อมใจออกมาแถลงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเริ่มจากทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แถลงว่าแถลงการจากสโมสรกรณีบัตรเข้าชมการแข่งขันเกมพรีซีซั่นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทราบถึงกรณีบัตรเข้าชมการแข่งขันเกมพรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลซึ่งจะลงสนามในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ที่กรุงเทพมหานครถูกนำมาจำหน่ายซ้ำอย่างไม่เป็นทางการเราไม่อนุมัติการจำหน่ายหรือยินยอมให้เนื้อหาของการจำหน่ายในครั้งนี้ที่ชี้นำทำให้เข้าใจผิดแม้ว่าบัตรเข้าชมการแข่งขันจะเป็นของจริงแต่ไม่ได้รวมไปถึงสิทธิพบปะและรับประทานอาหารค่ำร่วมกับนักเตะชุดใหญ่ของพวกเราทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลต่างมีความกังวลในเรื่องของการนำบัตรเข้าชมการแข่งขันมาจำหน่ายซ้ำในครั้งนี้และรู้สึกผิดหวังที่แฟนบอลได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดพวกเรารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งที่จะได้เริ่มต้นเตรียมตัวช่วงพรีซีซั่นในประเทศไทยและพวกเราอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เจอกับพวกคุณระหว่างที่อยู่ในกรุงเทพซึ่งต่อมาทางด้านของลิเวอร์พูลก็แถลงว่าแถลงการสโมสรลิเวอร์พูลถึงการนำบัตรเข้าชมเกมพรีซีซั่นมาจำหน่ายซ้ำสโมสรลิเวอร์พูลตระหนักถึงการนำบัตรเข้าชมการแข่งขันเกมพรีซีซั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคมกลับมาจำหน่ายอีกครั้งอย่างไม่เป็นทางการเราไม่อนุมัติการจำหน่ายในครั้งนี้หรือยอมรับในรูปแบบของเนื้อหาในการจำหน่ายบัตรในครั้งนี้ที่เป็นการชี้นำให้เข้าใจผิดถึงแม้ว่าบัตรเข้าชมการแข่งขันจะเป็นของจริงก็ตามแต่จะไม่มีการรับประทานอาหารค่ำที่ผู้โชคดีจะได้พบกับนักเตะชุดใหญ่ของทีมทั้งสองสโมสรต่างมีความกังวลเกี่ยวกับการนำบัตรเข้าชมมาจำหน่ายซ้ำในครั้งนี้และรู้สึกผิดหวังที่แฟนบอลได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดเช่นนี้เรารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เริ่มต้นการเตรียมพร้อมพรีซีซั่นในประเทศไทยและเราแทบรอไม่ไหวที่จะได้พบกับทุกคนระหว่างที่อยู่ที่กรุงเทพตบท้ายด้วยทีมของแจ็คสันหวังที่โพสต์แถลงการระบุว่าทราบข่าวเรื่องมีตั๋วฝึกซ้อมและบัตรดินเนอร์ส่วนตัวแล้วยืนยันไม่อนุญาตให้มีการขายตั๋วและไม่มีตั๋วในลักษณะดังกล่าวขอบคุณสำหรับการสนับสนุนซึ่งทั้งสองทีมและทีมหวังก็ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ